สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมอ่ะมาเจอกันอีกนะครับ ในวันฝนไม่ตกนะฮะ วันนี้อากาศแจ่มใสดีมากนะครับ ก็มาเจอกันก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็จะนำตัวเลขมาฝากนะสูตรมาฝากอีก เอฟ ซี เม้นรัวๆมาเยอะจังครับ แม่ตอนนี้ก็เก็บกันได้หลายใบ นะสี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดสองหกเจ็ดสองนะศูนย์เจ็ดสอง อ่าถ้ามันมาเจ็ดสองตามสูตรแล้วก็ เอฟ ซี บอกว่าไม่พ้นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยต้องเข้ามือ ช่องปู่เยี่ยมพารวยสักคนแหละงวดนี้นะฮะ เลขมันเดินดีครับมันเดินตามสูตร มันมาล่วงหน้าแล้วก็บอก รหัสมาล่วงหน้าว่ามันจะมานะฮะ ประหลาดนะเลขช่วงนี้ ได้จากการสังเกตสอดแนมเท่านั้นนะครับผม มันอาจจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะฮะ หรือไม่งวดนี้มันดังจัดมันอาจจะ ไปที่อื่นก็ได้นะฮะไม่แน่นะครับในการคำนวณ อ่ะเราตามมาชมกันเลยปู่เยี่ยมบอกบอกแล้วว่าบอกข่าว แจ้งข่าวมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะบอกว่าจะทำชุด ดับ ให้เป็นชุดเด่นนะฮะดับหกสิบสี่ชุดครับผมเมื่อวานนี้ให้ไปสองชุด หกสิบสี่บวกหกสิบสี่ เป็นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบแปด เออดับร้อยยี่สิบแปดชุดหมดพอดี อ่ะหัวก็มาเล็มหญ้าใกล้ๆนี่แหละครับ เมื่อกี้ปู่เยี่ยมร้องคาราโอเกะมันฟังกันไม่หนีเลยนะ มาตามฟังนะเอาตามดูนะ ดับหกสิบสี่ชุดบนนะดับแบบไหนนะบางคนอาจจะไม่รู้อธิบายกันก่อนนะครับผม อ่าดับอย่างนี้ครับเก้าห้าสี่ตั้งที่สี่สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้านะ อันนี้ชุดที่หนึ่งชุดที่สองใช้เลขแทนกันตั้งนะสี่แทนด้วยเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่จะมีเลขดับครับผม ดับนี้ไม่มาด้วยกันนะแต่ที่ปู่เยี่ยมระบายสีไว้นี่ หมายความว่าเลขอิทธิพลนะ เลขอิทธิพลงวดห้าเก้าสี่มันมาเจ็ดกับแปดนะนี่นี่แต่ละช่องนะ อ้าวงวด ห้าแปดสามนะครับผม ก็ดับที่สามแล้วเริ่มต้นนะสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด เอาใช้เลขแทนกันนะในกลุ่มที่สองสามเป็นแปดนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เดินเรียงไปเลยนะสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะต่อไปในเมื่อเลขมันอยู่คนละช่องแล้วเนี่ยเราจะจับเราเราจะจับ ช่องช่องที่มันตรงกันอย่างเงี้ย มาจับคู่เลขเด่นนะมันจะจับได้ไหมคอยดูนะครับผมอ้าวดูแผ่นที่สองนะ นะ แล้วก็ มาดูนะเลขกำลังพลนะฮะสี่ศูนย์ห้านี่แปดกับเก้าเรา mark ไว้แล้วนะ แปดอยู่ฝั่งนี้เลขอีกตัวต้องอยู่ฝั่งนี้แปดเก้าอยู่ฝั่งนี้เลขอีกฝั่งต้องอยู่ตรงนี้ สามเหมือนกันนะไอห้องที่สาม แปดเก้าอยู่ฝั่งนี้เลขอีกตัวจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะ อ่าห้องที่สี่นะเก้าอยู่ฝั่งนี้เลขอีกตัวต้องอยู่ฝั่งนี้มันออกเก้าสี่เห็นไหมเก้าตรงนี้สี่ตรงนี้เห็นไหม ปู่เยี่ยม mark ให้ดูนะเก้าตรงนี้สี่ตรงนี้ เก้าตรงนี้สี่ตรงนี้เก้าตรงนี้สี่ตรงนี้เห็นไหม มันมาถึงสามห้อง ถ้าสังเกตแล้วมันจะมาสามห้องประจำนะเอาเก้าสี่ออกแปดสามไหม มันอิทธิพลเลขอิทธิพลเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดตรงนี้อ่าไม่มีนะ เจ็ดกับแปดอ่าเจ็ดกับแปดแปดตรงนี้สามตรงนี้อ่านมาห้องหนึ่งแล้วนะ ต่อไปเจ็ดแปดแปดตรงนี้สามตรงนี้อ่าห้องที่สองนะ ห้องที่สามแปดตรงนี้สามตรงนี้เนี่ยมาเหมือนกันเลยนะครับผม อ่ะมาเรามาดูงวด แปดสามนะจะมาตัวไหนนะ mark ที่หกนะห้องที่หนึ่งไม่ค่อยมาเลยนะครับผม หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนี่ไม่มานะ หกกับเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่นะตัวรับมัน นะสี่ห้าหกเจ็ด mark ที่หกเจ็ดเลขที่มาเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ หนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งสองเรามาดูห้องนี้กับห้องนี้นะมันมานะเนี่ย อันนี้มาทางนี้อันนี้มาทางนี้เลขที่ชนกันนี่สองตัวเดียวนะฮะ ถ้าสองมาตัวเดียวก็หกสองเจ็ดสองมาได้นะครับผมเอาห้องนี้เรามาดูเจ็ดตัวเดียวนะ ทางนี้มีสองนะสองสามสี่ห้า นะ ถ้าชนกันก็สองสองชนกันแหละครับ มาเจ็ดสองตัวเดียว ฉะนั้นเจ็ดสองแรงกว่าแปดสอง อ่ะเราตามมาดูแผ่นที่สามกันนะ แผ่นที่สามแผ่นสุดท้ายนะแผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้อ่าเรามาดู ปู่เยี่ยมจะจับคู่ให้ดูงวดห้าแปดสามนะ ห้าแปดสามเลขวิ่งอิทธิพลคือหกเจ็ดนี่นี่ mark ไว้แล้วนะหกกับเจ็ดเดี๋ยว mark ให้ดูหน่อย หกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ด หกมีไหมมีนะนี่ห้องแรกนะสามสี่ห้าหก mark หกไว้ หกจะต้องมาหกหนึ่งหกศูนย์หกเก้าหกแปดนะ เอาเขียนไว้เลยหกมาห้องที่หนึ่ง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นี่ได้สี่ตัวนะห้องที่สองนะห้องที่สอง หกกับเจ็ดมีสองตัวเลยครับ mark เลยทั้งสองตัว หกเจ็ดจะต้องมาที่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่แหละครับ อ้าวเขียนลองดูหกหนึ่ง หกสองหกสามหกสี่ ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่งแหละครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ อ่ะ ห้องที่สามครับ มาร์คห้องที่สามลองดู ห้องที่สองทำมา อิทธิพลมาหกเจ็ดอ่ะอยู่ข้างล่างนะฮะ อ่ะถ้าหกมาข้างล่างไปตัวไหนครับ หกอยู่ข้างล่าง จับใส่เก้าศูนย์หนึ่งสองนะหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ห้องที่สี่ครับผม เรามาดูห้องที่สี่ เลขอิทธิพลหกเจ็ดติดเจ็ดตัวเดียวหกหายไปไหนไม่รู้ เราก็จับเจ็ด ใส่เลยเจ็ดตัวไหนครับผมเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้า อ่าเลขหลายตัวนะครับผมหลายชุดไม่เป็นไร เราเอาเลขที่ชนกันนะฮะ มันจะชนกันอยู่สามตัวนะสามห้อง เดี๋ยวชนกันตัวไหนค่อยค่อยดูนะฮะเดี๋ยวจะขีดให้เป็นระเบียบไว้ อ่ะชนห้องไหนก็ mark ห้องนั้นอ่าขอปากกามา mark หน่อย เอาสีเหลืองดีไหมหรือสีแสด ปากกาของ เอฟ ซี ส่งมาให้นะไอ marker นะนี่สีแสดสีแสด เอาตัวที่เหมือนกันนะฮะ หกหนึ่ง มีสามห้องนะหกหนึ่งนะ ปั๊บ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 นี่ห้องนี้ติดหกหนึ่งนะฮะ ห้องนี้ก็ติดหกหนึ่งนะฮะ ห้องนี้มีไหมมีหกหนึ่งติดนี่ตรงนี้ ห้องนี้ไม่มีนะ หกแปด ไม่มีนะ หกเก้า มีสองห้องนะ ห้องนี้กับห้องนี้ไม่ mark นะหกเก้าหกศูนย์ก็มีสองห้องอ้าว ต่อไปหลักเจ็ด เจ็ดหนึ่ง มีห้องเดียวเออมีสองห้องนะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อ่าดูเจ็ดสองยังมีกี่ห้องนะนี่ห้องหนึ่ง อ่าทางนี้ห้องหนึ่งนะ เจ็ดสามมีสองห้องนะ เจ็ดสี่ก็มีสองห้องนะฮะ อ่ะเราก็จะได้ตัวเด่นมาที่ ตัวเลขตัวไหนครับผม เด่นเด่นเด่นอ่าเอาปากกา เอฟ ซี เขียนนะเด่นเด่นชุดเด่นชุดเด่น เด่น เด่นแค่สองหางเท่านั้นนะครับผม หกหนึ่งกับเจ็ดสอง อ่ะตัวไหนจะปัง <laughs> มาแรงมาแรงเหลือเกินหกหนึ่งเจ็ดสองนะ ต้องปังตัวไหนตัวหนึ่งแล้วครับผมระหว่างหกหนึ่งกับเจ็ดสองตัวเด่น อ่ะตัวรองตัวรอง เขียนตัวรองให้หน่อยได้ไหม เด่นแล้วก็ต้องมีรอง อ่ะตัวรองทางนี้นะ ห้องที่สองนี้นะเขียนตัวรองให้ หกหนึ่งเจ็ดสองหกสองแล้วครับหกสองมีสองห้องนะ อ่าหกหกสองมีสองห้อง เจ็ดหนึ่งมีสองห้องนะ เจ็ดสามมีเจ็ดสามมีสองห้องนะฮะ หกสาม หกสามหกสามหกสามมีห้องเดียวนะ เจ็ดสี่ มีสองห้อง หกสาม หกสามหกสามมีห้องเดียวนะเห็นห้องเดียว นี่หกสามเห็นห้องเดียวหกสองเอาแล้วมีสองห้อง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหมดแล้วนะฮะเจ็ดสามหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หกสองมีสองห้องเจ็ดหนึ่งสองห้อง อ่ะอันนี้อย่างละสามห้องนะฮะ อ่าสามห้องอันนี้สองห้อง สามห้องติดนะฮะอ่าน่าจะเป็นพระเอกหกหนึ่งกับเจ็ดสองอ้าว เอฟ ซี แฟนช่องมีทางเลือกแล้วนะครับผม ว่าจะเอาหกหนึ่งหรือเอาจะเอาเจ็ดสองดี นะฮะในเที่ยวนี้ อ่ะเลขดับสามารถนำมาเป็นเลขเด่นได้ ก็มีด้วยประการฉนี้นะครับผม เลขมากๆหลายๆตัวก็จับได้แค่สองตัวนะฮะ อ่าจับออกจากเลขดับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดับสี่ห้องนะ ปู่เยี่ยมเพิ่มชุดดับให้อีก นะ แล้วมาจับเป็นเลข คู่เด่นนะได้หกหนึ่งเจ็ดสอง ตัดสินกันในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะครับจะปังไหมในงวดนี้ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับ ไปหยิบลอตเตอรี่กันแล้วกันนะ จะปังระหว่างหกหนึ่งกับเจ็ดสองตัวไหนนะรอตัดสินหนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะฮะ หนึ่งกับสองตัวไหนจะเก่งนะหกกับเจ็ดตัวไหนจะเก่ง อ่ะปู่เยี่ยมไปแล้วอำลาพาจากครับ ถ้ามีก็ขออย่าให้หมดนะครับ ถ้าอด ก็ขออย่าให้มีในชีวิตท่านนะครับผม สองคำนี้เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว